โอเค วันนี้มีเรื่องมาเล่าเว้ย ไม่รู้ว่ารู้จัก เอ่อ cryptocurrency กันหรือเปล่าเนี่ย มันคือเหรียญสกุลเงินเป็นประเภทเงินดิจิตอลน่ะนะ พวกนี้มันก็จะเป็นเงินดิจิตอลที่ว่าช่วงนี้กระแสที่มันมาแรงมันก็คือพวกอะไรอะ บิตคอยน์ นะ เพื่อนรู้จักบิตคอยน์กันไหมอะ เฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยแม่งเออ เป็นพวกแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า นะครับ มันก็มีนะอย่างวันคอยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวพวกเนี้ยนี่มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ มันเป็นหุ้นที่มีอยู่ในกระดานเทรดหุ้นคริปโตจริงๆตลาดเทรดอะตลาดแลกเปลี่ยน นะ โอเคเราผมจะไม่พูดถึงเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องตรงพวกนี้ดีกว่าคุณไปหาข้อมูลเองดีกว่านะแต่ที่มาพูดวันนี้ จะพูดถึงเรื่อง ผมได้ไปลงทุนด้วย เป็นพวก ico ico คืออะไรอ่ะ ico นี่มันก็เหมือนกับพวกกองทุนน่ะ เอ่อระดมทุนเอาเงินของเราเพื่อไป ไปลงทุนอะไรสักอย่างกันแล้วแต่เขาจะพูดกันไปอ่ะว่าจะลงทุนอะไรลงทุนอสังหาริมทรัพย์เอ่อลงทุนเอ่อเปิดพัฒนาเหรียญทำธุรกรรมทางการเงิน มันก็แล้วแต่คนที่เขาจะเอ่อเปิด ico เนี่ย บอกเรานะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ผมลงเนี่ยคือไอ้ตัว เฮกตาคอยเนี่ย เป็นเหรียญมังกรเว้ย ดูแล้วมันให้อารมณ์แบบโรมันโรมันดีอะ <laughs> นะ ตัวเนี้ย เอ่อผมก็ศึกษามาพอพอสมควรสักพักกว่าจะเริ่มลงทุนเพราะผมก็กลัวเหมือนกันนะกลัวแบบให้หลอกลวงนะ สุดท้ายผมก็ลงเงินไป นะผมลงเงินไปตัวนี้ผมลงไปก็เอ่อ ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท นะ มันมีโปรแกรมอะไรของมันบ้างอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ <coughs> เอ่อตัวนี้เนี่ย เอ่อผมโอนเงินเข้ามาเนี่ยขั้นต่ำของเขาอ่ะห้าสิบเหรียญนะก็คือห้าสิบหุ้นนะครับ ผมโอนเงินเข้ามาเท่านี้เป็น บี ที ซี ซึ่งถ้าแปลงเป็นค่าแลกเปลี่ยนเงินตอนนั้นก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมมาซื้อหุ้นเก็บเอาไว้เนี่ย ตั้งแต่วันที่เนี่ยเดือนสิบวันวันที่ยี่สิบเจ็ด สุดท้ายเว้ยมันทำกำไรให้ผมได้เว้ย นะ มันทำกำไรให้ผมได้ จากเงิน สองพัน กว่าบาทเนี่ย นี่ ผมได้ ได้เงินจากการขายหุ้นตัวนี้ออกมาเนี่ย เห็นไหมผมผมคงกดให้ดูนะ ราคาบิตคอยน์ ที่ สองแสนสี่ ซึ่งจะเห็นว่า โอ้ยเงิน สองพันห้าร้อย เนี่ย กลายเป็น สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาทเลยเนี่ย โอ้ยเวอร์จริงเลย แบบดีใจอ่ะนะมันเป็นการลงทุนครั้งแรกที่แบบว่าโอ้ยได้กำไรที่แบบว่า มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอะนะเป็นสิบเท่าเลยเนี่ย นะผมลองถอนมาดูถอนได้เงินจริงหรือเปล่าวะมันแค่เรื่องหลอกลวง นะ คุณดู <coughs> ผมเปิดให้ดูอ่าผมมีบัญชีอยู่ที่ในแฮกคือผมลงทุนพวกเครื่องขุดด้วยไง นะ เนี่ย <coughs> บัญชีเดียวกันผมก็ลองโอนออกมา สถานะยืนยันเรียบร้อยเงินเข้าบัญชี เป๊ะ โอ้โห เข้ามาแล้ว ลงทุนง่ายๆเลย แต่มันมีความเสี่ยงนะ พวกนี้มีความเสี่ยง ผมก็เลยมีความคิดต่อว่า เฮ้ย ในการลงทุนตัวต่อไปเนี่ย นะพวกนี้มันมีบัญชีพวกพวกนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับเอาเงินไปปล่อยเขากู้อ่ะ นะแต่ตัวนี้ผม ค่อยทำคลิปอีกทีดีกว่านะวันนี้แค่จะมาเล่าให้ฟังว่าเออมันทำเงินได้จริงๆนะ นะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมไปลงทุน หุ้นควายทอง นะ หน้าตามเป็นควายมีเขาด้วยไม่รู้ผมจะถูกหลอกด้วยนะ นะครับแต่จากประสบการณ์ที่ศึกษามาในตอนเนี้ยเอ่อเข้าไวออกไวนะครับ เนี่ยผมซื้อไปสามร้อยกว่าหุ้น นะครับซื้อไปตอนนั้น ก็ หุ้นละ ศูนย์จุดแปด คูณสามสิบสาม โดยประมาณนะครับเท่ากับหุ้นละยี่สิบหกบาท คูณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นเงินประมาณหมื่นหนึ่ง เก้าพันเก้า ซึ่งตรงนี้เขาเขากล่าวอ้างเอาไว้อะนะ พวกเนี้ยนะมันก็จะมีพวกรถแมพพวกพวกแนวทางในการ ดำเนินธุรกิจของเขาอะ ว่าตัวนี้จะเข้าตลาดก่อนเข้าตลาดทุนเนี่ย จะอยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์ นะครับซึ่งตัวนี้ผมตี ตีขี้หมูขึ้นมาเพราะตัวนี้ผมได้กำไรจากจากเหรียญตัวนี้มา ซึ่งตอนผมซื้อทีแรกเนี่ยนะมันก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งดอลลาร์ ตอนนี้ตลาดยังไม่ทันเปิดทีเขาอ้างไว้ว่ายี่สิบดอลลาร์นะครับ ผมก็ตี ตีว่าวันนั้นผมขายมาอยู่ที่ประมาณสิบหกดอลลาร์ นะผมก็ตีว่าตัวนี้ผมก็น่าจะได้กำไรเหมือนกันเพราะยังไงเปิดเปิดตลาดมาเนี่ย ยังไงมันมากกว่าราคา ศูนย์จุดแปด อยู่แล้วแหละ ผมตีแค่สิบดอลลาร์ก็พอ นะมันก็เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ สิบดอลลาร์ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หุ้นอัตราแลกเปลี่ยนของเรา ตัวนี้ผมลงทุนไปหมื่นหนึ่งผมมีโอกาสที่ผมจะ เห็นเงิน เกือบแสน นะ ไม่ต้องมันมองเศษอะมองแค่ว่ามันมากกว่าหมื่นก็พอแล้ว อืมเนี่ย เออ มันก็น่าลงทุนนะนะ ถ้าใครที่มี พอจะมีเงินนะลงทุนได้ไม่เดือดร้อนนะ นะ ส่วนคลิปนี้ก็มานะ มาเหมือนกับมาบอกให้รู้อะ ว่ามันมีการหาเงินลักษณะนี้อยู่นะ รายละเอียดเหรอถ้าอยากจะลองสมัครหรือลองสอบถามกันเนี่ย มีลิงก์ของผมเลย ลองสมัครผ่านผมอะ ลองดูก็ได้นะครับ สอบถามอะไรนี่มาสอบถามได้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้ข้างล่างลิงก์เนี่ย นะครับ นะ จริงๆมันก็เหมือนกับหารายได้เสริมอ่ะผมมาบอกมันก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าแนะนำเนี่ยผมก็ได้ค่าแนะนำมานะครับ เนี่ย ก็ผ่านเขา ผมก็ได้มาเนี่ย นะ ลองสอบถามกันมาได้ถ้าใครอยากจะลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะเริ่มยังไงนะครับ ทักมาก็ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดลงเอาไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันตัวนี้เขากำหนดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้รายละเอียด อีกสิบแปดวันเดี๋ยวได้รู้ผลกันนะครับนะ